มาเข้าสวนคือเก่าครับพี่น้อง มาเข้าสวนแม่หวานครับมื้อนี้ก็ได้ เคยมาทีนึงแล้วนี่รอบที่สอง คือสวนนี้มันเป็นตัวนี้เพลี้ยไฟครับพี่น้องแก่แล้ว เพลี้ยไฟอย่างหนักเลยครับนี่เห็นบ่ครับเป็นเพลี้ยไฟที่เพิ่นแก่แล้วเพลี้ยไฟหายแล้วทีนี้ก็รอเสริมใบ เสริมใบเสริมต้น ดึงยอดเพิ่นครับบัดนี้ถ้าเบิ่งได้อีกประมาณน่าจะบ่เกินเดือนหนึงครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งอีกทีนึงว่าการเสริมใบเสริมต้นสูตรของลูกสาวหลานสิดีขึ้นบ่ครับพี่น้องนี่ต้นนี้ครับฮะหยังครับจะได้เลาะเลาะไปอยู่ครับมื้อนี้ครับ
ทั้งเพื่อก็กระเบา
ห้องกันอุ้ยใหญ่
อืมทั้งนี้ตาหันพ่อคุณเอ๋ยเห็นเดี๋ยวจะไปเลย
เนี่ยครับ หยังครับยังไม่ได้ไปจักหลายมองอยู่สิไปอยู่ครับออกออกจากนี้ก็ไปพุ่นแล้วครับไปห้องคุริศแล้วก็ไป เออ นี่ครับ มาแก้เลาะแก้ทุเรียนเป็นลูกครับพี่น้องมามาเว้านำข้าเจ้าครับมาถามข้าเจ้ามาปรึกษาข้าเจ้านะครับ มาเบิ่งสวนครับนำข้าเจ้า จริงๆภาษาบ้านผมว่าภาษาญ้อนะครับพี่น้องแต่ว่าในคลิปเนี่ยสมมติว่าผมจะบอกเล่าวเด้อนี่ครับหลายคนก็อยากให้ผมเว้าญ้อบ้านเฮาอยู่ แต่ว่าก็พูดได้ครับ แต่ว่าก็เป็นบางช่วงบางคลิปครับคลิปนี้อาจจะญ้อหลายครับคลิปนี้เห็นไหมครับพี่น้องนี่ก็ใบมันหล่นแล้วที่เขาเจ้าแก้ได้เลยครับเขียวปึ๊ดเลยครับกำลังงามแม่หวานเราสุดยอด <laughs> นี่ก็เพลี้ยไฟครับนี่
โอ้โหบอกไม่บ้าน
พ่อครัวโอ้โหพ่อครัว
บอกไม่บ้านก็ได้
เนาะ
ปัญหาเออ
เจ้าของสวนเพิ่นวัฒนัดในในออกคลิปครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นเพลี้ยไฟครับพี่น้องผมบอกสูตรจัดหนักจัดเต็มให้เซาแล้วครับอันนี้
ไม่บ้านก็ได้พวกพวกเราพัฒนา
เห็นบ่ครับฤทธิ์ของเพลี้ยไฟแล้วครับนี่นี่ฤทธิ์ของเพลี้ยไฟครับพี่ต้นงามๆก็มีครับพี่น้องนี่ครับนี่นี่มาแล้วเอาเบิ่งอยู่นี่พื้นที่ตรงนี้โหหลายไร่เลยครับพี่น้องสิบกว่าไร่ครับตอนนี้ อยู่แปลงนี่ครับนี่ก็งามครับเออนี่เห็นบ่อันนี้แปลงหน่อยเราปลูกไม้ครับอันนี้ผมว่าหาเราเราบอกว่ามาเบิ่งให้แน่เราผมก็เลยมาเบิ่งให้แก้แล้วประมาณเดือนหนึงครับงามบ่ครับพี่น้องสุดยอดได้ครับเห็นบ่เออจริงๆภาษาบ้านผมคือภาษาหย่อเลยครับพี่น้องภาษาหย่อภาษาหย่อครับแต่เพิ่นปลูกไอ้นี่คุมดินครับพี่น้องเห็นบ่ปลูกมันแก้วแดงนะครับมันแก้วแดงนะครับพี่น้องปลูกมันแก้วแดงคุมดินไว้เราวะนี่อันนี้อันทุเรียนคูแล้วครับอันนี้หลายครับอยู่นี่สิบกว่าไร่บ่ครับอยู่นี่เราปลูกอยู่ในบ้านเราเลยครับมาเบิ่งมาแก้ปัญหาซอยกันแล้ววะเพราะอยู่นี่มีเพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟผมแก้บ่ยากครับเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟไล่แดงแก้บ่ยากครับนี่แถวแถวบ้านผมแถวศรีสงครามนี่ปัญหาตัวนี้คือเป็นมีแต่มือใหม่ครับพี่น้องมีแต่มือใหม่แล้วก็ตอนนี้ก็เล็งเอาแต่ยอดแต่ใบแต่ลำต้นก่อนแล้วครับพี่น้องต่อไปอนาคตก็เอาหมากเอาเนี่ยผมสิท้ายไปเรื่อยๆครับเพราะอยู่นี่เป็นมือใหม่หมดเลยครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นมือใหม่ครับอยู่นี่บ่ว่าผมหรือว่าอันพี่น้องผมแถวอำเภอศรีสงครามเป็นสมัครเป็นมือใหม่กันเบิดครับพี่น้องพากันมาหัดปลูกใหม่แล้วก็เลย พากันเข้าไป หลายๆสวนไปปรึกษาหารือกันครับพี่น้อง บ่แม่นมาแนะนำเขาเจ้าหรอกครับมาปรึกษาหารือกันครับผมก็บอกแนวทางที่ผมเฮ็ดอยู่สวนผมแล้วก็มาเว้านำเพิ่น แก้ปัญหาอยู่สวนผมแล้วก็มา ถ้าเพิ่นเจอปัญหาคือกันกับผมก็มา นี่แหละครับมาแก้ปัญหาให้เพิ่นมาเว้ากันฟังครับ แต่สวนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับพี่น้องบ่ค่อยมีต้น ที่มีปัญหาเลยครับ เนี่ยต้นนี้กำลังแตกยอด ส่วนอยู่นี่เราสิใส่ปุ๋ยหยัง อ่าอินทรีย์เคมีครับอยู่นี่ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใส่อินทรีย์เคมีครับพี่น้อง อันนี้แล้วก็เป็นทุเรียนคูบัดเราปลูกครับ นี่ใบเก่ามันโลนเห็นบ่ครับบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง โลนแล้วก็ปงใหม่อย่างงามเลยครับพี่น้อง ซีเลย คลิปนี้บ่มีหยังนะครับพี่น้องคุยกันธรรมดาธรรมดา พี่น้อง ถ่ายมาเบิ่งครับเป็นกำลังใจคนที่กำลังปลูกใหม่ครับพี่น้อง นี่สวยครับต้นนี้ เอาคลิปนี้สั้นๆครับขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่คอมเมนต์ขอบคุณทุกๆคนครับฮักแพงแบ่งปันครับผมสวัสดีครับ